สวัสดีครับ ผมครูต้อมโลจิติกนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับใน QM for Windows นะครับในซีรีส์นี้นะครับ ต่อกันเลยนะครับ เราก็จะมาอยู่ในโมดูลของ Decision Analysis นะครับ part แรกนะครับเราจะมาอยู่ในส่วนของ Decision Table นะครับตัวนี้ เรามาดูนะครับว่า Decision Table ตัวนี้นะครับมันคืออะไรนะครับ ตัว Decision Table ตัวนี้นะครับมันก็คือตารางการตัดสินใจนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Payoff Table นะครับ ตารางผลได้นะครับ เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับ แต่ทรงพลังอย่างยิ่งนะครับในการจัดโครงสร้างนะครับ ปัญหาการตัดสินใจที่มีลักษณะที่เกิดขึ้นณจุดเวลาเดียวนะครับ ก็คือจะเป็น Single State นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถประเมินและเปรียบเทียบทางเลือกต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบนะครับ หัวใจของมันก็คือการแสดงองค์ประกอบทั้งหมดของปัญหาการตัดสินใจลงในตารางเดียวที่ชัดเจนนะครับ ว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างที่เราควบคุมได้ มีสภาวะการในอนาคตอะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นและเราควบคุมไม่ได้ ถ้าทางเลือกทางใดทางหนึ่งเนี่ยเกิดสภาวะการหนึ่งขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร โมดูลนี้นะครับจะช่วยให้เรานะครับสามารถวิเคราะห์ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ เพียงนะครับภายใต้สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับ 3 รูปแบบหลักนะครับหนึ่งเลยนะครับจะเป็นองค์ประกอบนะครับต่างๆเนี่ยที่เราได้ทำการแก้ไขปัญหาหรือว่าโจทย์กันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันได้เลยครับ จากโจทย์แรกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เข้ามาที่หน้าโมดูล T นะครับ แล้วก็เลือกตรง Decision Table นะครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเลือกมาที่ Decision Analysis นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Decision Table นะครับ กดเข้ามาครับ เราก็จะเห็นหน้าตาของตารางนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างแรกครับเราไปดูโจทย์ก่อนนะดูตัวอย่างข้อที่1นะครับ การเลือกลงทุนในธุรกิจใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวอย่างโจทย์นะ นักลงทุนนะครับกำลังพิจารณา 3 ทางเลือกในการลงทุนก็คือเปิดร้านกาแฟหรือว่า Coffee Shop นะครับ เปิดร้านซักรีดนะครับ ซื้อพันธบัตรนะครับ ผลตอบแทนขึ้นอยู่กับสภาพ หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ที่อาจจะดีหรืออาจจะแย่ก็ได้นะครับ ตารางผลตอบแทนนะครับ หน่วยเป็นล้านบาทนะครับ ดังนี้นะครับ เปิดร้านกาแฟนะครับ ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีนะครับ ก็จะได้ 8 ล้านนะครับ เศรษฐกิจแย่ก็คือจะขาดทุนอยู่ที่ 2 ล้านนะ เปิดร้านซักรีดนะครับ ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีจะได้อยู่ 5 ล้าน เศรษฐกิจแย่จะได้อยู่ 3 ล้านนะครับ ซื้อพันธบัตรนะครับ เศรษฐกิจดีกับเศรษฐกิจแย่จะได้ 4 ล้านเท่าๆกันนะครับ คำถามนะครับ หากนักลงทุนนะครับ ไม่ทราบความน่าจะเป็นของสภาวะเศรษฐกิจ ควรเลือกทางใดตามเกณฑ์ Maximax นะครับ Maximin แล้วก็ Equalize ตัวนี้นะครับอ่ะเราลองมาดูกันเลยนะครับ ตามโจทย์นะ อย่างแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ QM for Windows นะครับ เราเข้าหน้านี้แล้วนะ เราก็ใส่ข้อมูลเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เลือกตัว number of destination ก่อนนะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ 3 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ objective นะครับ จะเป็น maximax นะครับ ตัวนี้ แล้วกดเข้าไปครับ ทีนี้นะครับเราจะเห็นหน้าตาให้เรากรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลไปเลยครับ Decision 1 นะครับ ก็จะเป็นเปิดร้านกาแฟนะครับ Decision 2 นะครับ ก็จะเป็นการเปิดร้านซักรีด แล้วก็ Decision 3 นะครับ ก็จะเป็นการซื้อพันธบัตรนะครับ เศรษฐกิจดีนะครับ stage 1นะ ก็จะอยู่ที่ 8 นะครับ ส่วนเศรษฐกิจไม่ดีจะอยู่ที่-2นะครับ แล้วก็ใส่ต่อไปเรื่อยครับ จนเสร็จนะครับโอเคนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด solve ได้เลยครับนะครับ ก็จะขึ้นคำตอบตัวนี้มานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคำตอบในตารางนั้นเนี่ยมันหมายความถึงว่าอะไรบ้างนะครับ หน้าจอผลลัพธ์นะครับ ส่วนที่หนึ่งเลยครับ ก็จะเป็นตารางผลได้แล้วก็การคำนวณเบื้องต้นนะครับ เราก็จะเห็นมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี low min นะครับ จะอยู่ที่-2นะครับ ของ decision 1นะครับ แล้วก็ low max จะอยู่ที่ 8 นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น 3 แล้วก็ 5 แล้วก็ 4 แล้วก็ 4 นะครับ เรามาอธิบายในส่วนแรกกันนะครับ Low min นะครับ ตัวนี้คืออะไรก็คือคอลัมน์นี้ครับจะแสดงผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับ ของแต่ละทางเลือกนะครับ ร้านกาแฟนะครับ ถ้าเลือกทางนี้นะครับ กรณีที่แย่ที่สุดก็คือขาดทุน 2 ล้าน ร้านซักรีด กรณีที่แย่ที่สุดก็คือกำไร 3 ล้านนะครับ แล้วก็พันธบัตรนะครับ กรณีที่แย่ที่สุดก็คือกำไร 4 ล้าน ส่วนทางด้าน Low Max นะครับ คอลัมน์นี้แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ของแต่ละทางเลือกก็คือกรณีที่ดีที่สุดก็คือกำไร 8 ล้าน กรณีที่ดีที่สุดของร้านซักรีดก็คือกำไร 5 ล้านนะครับ แล้วก็พันธบัตรนะครับ กรณีที่ดีที่สุดก็คือกำไร 4 ล้านนะครับ Maximin ตัวนี้นะครับ 4 เท่ากับ 4 นะครับ ก็คือค่าสูงสุดในบรรดาค่าต่ำสุดของแต่ละแถว ตัวนี้นะครับ จะโปรแกรมนะครับจะหาค่าที่มากที่สุดในคอลัมน์นะครับ ซึ่งก็คือ 4 นะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ Maximax 8 นะครับ เท่ากับ 8 ตัวนี้นะ ก็คือค่าสูงสุดนะครับ ในบรรดาค่าสูงสุดของแต่ละแถวนะครับ โปรแกรมจะหาค่าที่มากที่สุดในคอลัมน์ low max ซึ่งก็คือ 8 นะครับ ที่ใส่มาตรงนี้นะ ส่วนที่ 2 นะครับ จะอยู่ในส่วนของการตัดสินใจนะครับ จะอยู่ในส่วนด้านล่างของตารางนะครับ โปรแกรมจะสรุปคำตอบตามเกณฑ์ต่างๆ มาให้ชัดเจนนะครับ The maximin is 4 given by decision 3 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ the maximax is 8 given by decision 1 นะครับคำอธิบายที่สมบูรณ์ก็คือ การตัดสินใจตามเกณฑ์ maximin นะครับ ก็คือการมองโลกในแง่ร้ายนะครับ ตัวนี้หลักการนะครับ เลือกทางเลือกที่ให้นะครับ ผลตอบแทนในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ก็คือให้เราเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับจากคอลัมน์ low min นะครับ เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดของ decision 1 2 3 ก็คือลบ2 3 แล้วก็ 4 ตามลำดับนะครับ ส่วนค่าที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือ 4 นะครับ มาจาก decision 3 นะครับ ตัวนี้ สรุปนะครับ หากคุณเป็นนักลงทุนนะครับ ที่ไม่ต้องการการเสี่ยงนะครับ และต้องการการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำที่ดีที่สุดนะครับ คุณควรเลือก decision 3 ก็คือการซื้อพันธบัตรนะครับ ต่อมาครับการตัดสินใจตามเกณฑ์ Maximax นะครับ คือการมองโลกในแง่ดีนะ หลักการนะครับ เลือกทางเลือกที่ให้โอกาสได้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับ จากคอลัมน์ low max นะครับ เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของ decision 1 2 3 ก็คือ 8 5 4 ตามลำดับนะครับ ค่าที่สูงสุดในกลุ่มนี้ก็คือ 8 นะครับ ซึ่งได้มาจาก decision 1 นะครับ สรุปนะครับก็คือหากคุณนะครับเป็นนักลงทุนที่กล้าได้กล้าเสีย และมองหารางวัลใหญ่ที่สุดนะครับ คุณควรเลือกการเปิดร้านกาแฟก็คือ decision 1 นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับมันก็จะเป็นการทำโจทย์นะครับในข้อแรกนะ แล้วก็อธิบายแบบละเอียดนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูโจทย์ข้อ 2 กันนะครับ โจทย์ข้อ2นะครับ มันก็จะต่อเติมมาจากข้อแรกนะครับ จากโจทย์ข้อ1นะครับ สมมุติว่านักลงทุนเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดี และกำหนดค่า Hawkins นะครับอัลฟานะครับของตนเองไว้ที่ 0.7 นะครับคำถามก็คือตามเกณฑ์ของ Hawkins นะครับควรเลือกทางใดนะครับ ตามเกณฑ์ Minimax ควรเลือกทางใดนะครับอ่ะเรามาดู วิธีการทำกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็กดไปตัว edit data ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็น Hawkins Alpha นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ 0.7 พอเราใส่ไปแล้วนะครับ เราก็กด solve ได้เลยครับ เพราะเราจะใช้ตัว คำถามเดิมนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ โปรแกรมนะครับจะคำนวณอัลฟาตัวนี้นะครับ มาให้นะครับ เรามาดูตัวผลลัพธ์กันนะครับ ก็คือคำตอบนะ ตามเกณฑ์นะครับ Maximax ตัวนี้นะครับ ควรเลือกเปิดร้านซักรีดนะครับ เพราะว่ามีค่าเสียโอกาส สูงสุดนะครับ น้อยที่สุดก็คือเพียง 3 ล้านบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ที่มันจะคำนวณมาให้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่ 3 ครับ ตัวอย่างที่ 3 การตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงหรือว่า EMV นะครับ ตัวอย่างโจทย์นะครับ ก็จะใช้โจทย์เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้นะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมจากนักเศรษฐศาสตร์ว่าความน่าจะเป็นที่เศรษฐกิจจะดีคือ 60% หรือว่า 0.6 นะครับ และความน่าจะเป็นที่เศรษฐกิจจะแย่ก็คือ 40% หรือว่า 0.4 คำถามนะครับ ควรเลือกทางใด โดยใช้เกณฑ์ค่าคาดหวังทางการเงินนะครับ หรือว่า EMV นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยครับ ก็กดตัว edit data เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปลบในส่วนของ Hawkins นะครับ ให้เหลือ0นะ แล้วก็มาใส่นะครับ ข้อมูลนะครับจากนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็คือ stage หนึ่งอ่ะจะใหญ่จะใส่อยู่ที่ 60% เราจะใส่เป็น 0.6 นะครับ ต่อมาครับ stage 2นะครับอยู่ 40% เราก็จะใส่เป็น 0.4 ครับ เสร็จแล้วก็กด solve ได้เลยครับ เนี่ยครับก็จะได้คำตอบมานะครับคำตอบตัวนี้นะครับจะมีหลาย part ให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราอธิบายกันไปบางส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับคำอธิบายเฉลยก็คือเราควรเปิดร้านซักรีดนะครับเนี่ยครับที่อธิบายมานะครับ เหตุผลนะครับก็คือการเปิดร้านซักรีดนะครับให้ค่าคาดหวังของผลกำไร EMV เนี่ยสูงที่สุดก็คือ 4.2 ล้านบาทนะครับตัวนี้ นะครับส่วนอื่นเราจะให้อยู่แค่ 3 ล้าน4 ล้านนะครับกับ 8 ล้านแต่มันมีความเสี่ยงนะครับตัวนี้ โอเคนะครับต่อมานะ มาดูโจทย์ต่อมาเลยครับ อันนี้ครับจะเป็นโจทย์แบบต้นทุนนะครับหรือว่ามินนะครับ โจทย์ตัวอย่างนะครับ เกษตรกร ต้องตัดสินใจเลือกวิธีการป้องกันพืชผลจากสภาพอากาศซึ่งอาจจะปกตินะครับหรือว่าเกิดภัยแล้งนะครับโดยมีต้นทุนที่เกี่ยวข้องดังนี้นะครับ ทางเลือก ตัวตารางตัวนี้นะครับก็คือทางเลือกว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับสภาพอากาศปกติเนี่ยจะอยู่ที่5นะครับเกิดภัยแล้งจะอยู่ที่30นะครับ ทางเลือกที่2นะครับติดตั้งสปริงเกอร์นะครับสภาพอากาศจะอยู่ที่15นะครับเกิดภัยแล้งจะอยู่ที่18นะครับแล้วก็ทางเลือกที่3ครับปลูกพืชทนแล้งนะครับสภาพอากาศปกติจะอยู่ที่10นะครับเกิดภัยแล้งจะอยู่ที่12นะครับ คำถามนะครับหากไม่ทราบ ความน่าจะเป็นควรเลือกทางใดเพื่อลดต้นทุนสูงสุดที่อาจเกิดขึ้นนะครับตามเกณฑ์ Minimax นะครับตัวนี้ เรามาดูขั้นตอนการทำนะครับในโปรแกรม QM for Windows กันเลยครับ อย่างแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ Decision Table ก่อนนะครับ มาตั้งค่าหน้าตารางก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้เป็น decision นะครับจะเป็นอยู่ที่ 3 นะครับ state จะเป็นอยู่ที่ 2 นะครับส่วน objective นะครับจะเป็นตัว cost ตัวนี้นะครับก็จะเป็น min นะครับเป็นตัว min นะ แล้วกดโอเคครับ นะครับจะขึ้นมาหน้าตาแบบเดิมนะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับ อย่างแรกนะครับให้เราใส่ข้อมูลตรงข้างล่างก่อนนะครับก็จะเป็น ทางเลือกที่1ครับคือไม่ทำอะไรเลยนะครับจะอยู่ที่5นะครับ กับ30นะครับ ทางเลือกที่2ครับติดตั้งสปริงเกอร์ครับจะอยู่ที่15แล้วก็18ทางเลือกที่3ครับปลูกพืชทนแล้งครับจะอยู่ที่10แล้วก็12นะครับ ตัวนี้ นะครับพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ในช่องของ portable ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ probat นะครับตัวนี้ จะใส่เป็น0ทั้ง 2 อันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกด solve ได้เลยครับ นะครับพอทำการกด solve แล้วนะครับ เราก็จะได้ เกณฑ์นะครับ ตัวนี้เลยก็คือ เริ่มตั้งแต่อันแรกนะครับ เราไปดูในช่องของ stage 2นะครับ ตัวนี้ ปลูกพืชทนแล้งนะครับ ต้นทุนสูงสุดก็คือ 12 นะครับ เราก็จะเลือกตัว 12 นะครับ ตัวนี้ นะครับ คำตอบก็คือเกษตรกรนะครับ ควรเลือกการปลูกพืชทนแล้งนะครับ เพราะเป็นการกำจัดความเสียหายสูงสุดไว้ที่ 12 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จำกัดความเสียหายไว้ที่ 12 นะ เนี่ยครับ เราก็จะได้คำตอบตัวนี้มานะครับ เป็นไงบ้างครับ จบไปแล้วครับกับการที่แนะนำนะครับฟังก์ชันนะครับของ decision table นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับดูแล้วนะครับอยากจะเพิ่มเติมในโจทย์หรือว่าเพิ่มเติมตัว assignment ต่างๆ เข้ามาเนี่ยสามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแล้วก็มาทดลองทำให้นะครับแล้วก็จะส่งกลับคืนให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไว้ใช้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ต่อในฟังก์ชันอื่นๆต่อไปนะครับ ว่าเราจะสามารถนำโจทย์ปัญหาที่เราเจอเนี่ยหรือว่าเราเกิดขึ้นเนี่ยมาใช้โปรแกรม QM for Windows นะครับในการแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะครับผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ